อืม อันนี้
ย่ำทิ้งไปเรื่อยนามันเยอะฮะ
เดี๋ยว โอ
รอให้ครบสิบกว่าวันมันไม่ได้ไม่ทัน
้ <laughs>
เฟืองมาละเอียดหมดเลยนะเนี่ย
โอ้โห นี่ครับหมักไว้กี่วันแล้วนะ
สิบสองวัน
สิบสองวัน
สิบเอ็ดวันสิบสองวันน่ะลุง
สิบเอ็ดวัน
ฉีดวันศุกร์นู่นน่ะ
เดี๋ยวมาเขี่ยดูที่ว่ามันเหลืออยู่ไหม
ฉีดตั้งแต่วันศุกร์นู่นน่ะ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะ
<laughs> มาดูสิฟาง
ฝั่งนู้น
โอ้ฟางเละแล้วเนี่ยพี่น้องดู
ฟางมันยุ่ยหมดเลยนะ
ฟางมันยุ่ยหมดแล้ว
เลย
ดูสินะ
สิบเอ็ดวัน
เออเนี่ยฟางมันยุ่ยแล้วอ่ะ
อยู่ข้างบนไม่รู้หรอกต้องลุยไปข้างล่าง
นะพ่อ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย
สิบเอ็ดวันอันนี้สิบสองวัน
นี่หมักไว้แล้วสิบเอ็ดวัน
ตอนนั้นจะสิบเอ็ดวันหมด
โอ้โหมันเละเลยนะ เนี่ย
แต่นู้นอันนู้นไปแล้ว
มันดำไปหมดเลย
ย่ำไปหลายวันแล้ว
<laughs> นี่นะครับเละเลยครับเนี่ย
หมดแล้วเนี่ยหมักเทนเดอร์อย่างเงี้ย
โอ้โหดุบดับดุบดับเลยอ่ะ
น้าดูตอนน้าหว่านข้าวอ่ะ
นี่ โอ้โห
คือคุยเจอกันผ่านๆเจอกันที่บ้านแก
อืม นี่ครับหมักไว้แล้ว ผลงานเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องครับ มันเละไปเลยครับ
ไปสามรอบนี้แล้วนะไปหลายรอบแล้ว
อืมนี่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 
เขามีคุยคร่าวๆว่าว่า
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาเยี่ยมชมแปลงนาข้าว ที่หนองจอกนะครับลาดกระบังเราเนี่ย โอ้โหร้อยไร่ครับพี่น้องครับใช้เทนเดอร์เรียบร้อยแล้วในการหมักนะครับ แปลงนานี่ครับ ร้อยไร่นะครับซ้ายขวาผมนี่ครับโอ้โหสุดลูกหูสุดตาครับร้อยไร่ครับ เป็นชาวนาที่ดูคลิปลุงเขียวแล้วประทับใจแล้วก็สั่งเทนเดอร์นะครับมา
ให้มันได้ความ
นะครับโอ้โหนี่ครับเต็มที่เลยครับหมักเรียบร้อยแล้ว กองเทนเดอร์เต็มเลยครับ เออมาดูครับนี่ครับกองเทนเดอร์
คือฉีดบ่อยมันค่ายาไม่ใช่ปัญหาหรอก
มาดูครับ ครับหน้ากล้องก่อน
แต่ค่าโดนน่าจะเจ็ด
นี่ครับเทนเดอร์ครับกดเทนเดอร์ โอ้โหเต็มเลยครับเนี่ยครับ ผลงาน นี่ครับ กองเต็มเลยครับเทนเดอร์ ข้างขวดอีกนี่ครับ โอ้โหใช้เยอะจริงๆครับ ใช้ไปแล้วนะครับหมักไปแล้วเรียบร้อยนะโน่นครับอีกคอนเทนเนอร์ นี่ครับ นี่ครับผลงาน
ตรงนี้มันมันมัน
แปลงนี้ครับ
กันหนอนกันแมลงไหม
กำลังหมัก รอกิ่งทองรอใบหยกอยู่ครับสั่งใบหยกมาเก้าสิบหกลูก ตอนนี้เขายังไม่มาส่งลุงเขียว ก็เลยมาดูก่อนครับว่า จะ นี่หมักไว้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับเขาหมักไว้แล้วใช้เทนเดอร์หมักแล้วนะครับนาร้อยไร่แปลงนี้ครับ เติงเวิงนี่เลย โอ้โห มหาศาลครับอันนี้แค่เจ้าเดียวนะครับร้อยไร่ แล้วญาติญาติพี่น้องอีกขนาดไหนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับมหาศาลครับตรงนี้ เป็นร้อยไร่ครับเฉพาะซื้อใบหยกใช้เองก็หมดแล้วครับ อ่าครับ